สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันอีกครับ ผมมาเจอกับต้นปรง ที่มีลำต้นแตกสะเก็ดสวยงามมากเลยครับ ที่เห็นเปลือกดำๆนี่คือรอยไฟไหม้ครับ ไฟไหม้เมื่อตอนหน้าแล้ง ปรงนี่เป็นต้นไม้ที่เจริญเติบโตช้า แต่ว่าทนแล้งได้ดีครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งที่ เปลือกลำต้นแตกสะเก็ดดูสวยครับ ผมเคยถ่ายทำเป็นคลิปวิดีโอไปแล้วหลายต่อหลายคลิปครับต้นปรงเนี่ย ทางภาคใต้เรียก มะพร้าวพระหรือว่ามะพร้าวเขา ทางภาคเหนือเรียก มะพร้าวเต่าหรือว่าหม่าป้าวเต่า ถ้าเวลาออกลูกเขาจะออกรอบลำต้นนะครับเป็นคล้ายๆทลายแต่ว่าไม่มีขั้วนะครับ ผลดิบก็จะ ออกสีเขียวอ่อน ถ้าผลแก่จัดผลสุกก็จะออกสีเหลือง แล้วก็เอาไปทำขนมกินได้นะครับแต่ต้องคนทำเป็น เดี๋ยวนี้ก็จะหาคนที่ทำเป็นไม่มีครับ รุ่นใหม่ๆนี้ทำกันไม่เป็นแล้ว อันนี้น่าจะเป็นหนอนตายยาก ส่วนอันนี้เป็นมูล มูลสัตว์ หรือว่าน่าจะเป็น มูลจิ้งจอก สุนัขจิ้งจอก หรือว่าพวกอีเห็นนะครับ เอาละครับ ก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ ได้ดูได้ชมกันครับ ต้นปรง เปลือกแตกสะเก็ด สวยงามครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ